สวัสดีทุกคนนี่มาหลานเสียตุนนี่แหละมารีวิวรถให้ทุกคนฟังลาวให้ทุกคนได้ดูฟังเอา นี่ลอยมาขั้นนี้ถูกรถสามกี่คนแล้วเนี่ย
ไม่ดีครับไม่ถูกดีไอ้เจ้า
มาที่กับ ขอให้ได้ถูกกะลีหลายๆคนแหละโอ้เจ็บแรงพิษ อ๋อกันนี้ฟอซ่านะ ไอ้กันนี้เร่งแน่นอนโอ้ยระดับฝรั่งครับส่วนเสียครับสบายนะผมว่ารุ่นนี้ แน่นะ เส้งผมเหลวเมื่อกี้ผมบิดอยู่ลอยเสียกันนี่เส้งดังงอเลยก้าวโก่งมันมีไอ้หนูคันนี้มันมีน้ำหนักกันเลย ถ้าเปรียบเสมือนเป็นหลอดไอ้พวกเศษคันเลยก็คือมันมีน้ำหนักกันก้าวโก่งหรือมัน ขับสบายนะถึงเหมือนของผมเนี่ยคันนี้ขับอยู่ลอยซี105เมื่อกี้นะก้าวโก่งมันลุดโก่งได้แรงกับเบอร์มันเบา <laughs> นี่กันโลลอยตำนานเลยทุกคนเนาะเอาจากกันนี้กับ จากกันนี้ คันนี้ก็สุดยอดคันนี้สุดยอดอยู่แล้วคันนี้ กี่บ้านแล้วเนาะ
70,000ครับคันนี้
70,000 70,000คันนี้หลอดโอ้กับสนามสบายเลยคือว่า สาวๆกินนะ <laughs> ทุกคนเล่นะไม่ต้องบอกว่าลูกอะไรให้ทุกคนได้นะแค่ลูกซูมเนี่ยเท้าลูกเชี่ยแล้วทุกคนคิดแล้วเองนะ ระบบว่าจิตแล้วโยปิ๊บ เอาน้องรักนาน จะบอกชุดนี้ไม่รู้กี่บ้านแล้วทุกคน
ระเบิดพี่ครับใต้เบาะ
เอ้า ดังเลยกันนั่นคลิปนี้ มาหลดคันนี้ก็ เสียตุนตามหมายออกทริปเลย ไปมาไม่เหลวกันไป ห้วยโยดมั่งไป นี่กำลังจะไป อะไร รีบอะไรนะ
ดีเป๊ะ
รีบเอ๊ะไปสตูล ผลตั้งครบละ ครับสบายจริงไปแบบ ดังโปร จอดไฟแดงคนแรกเป็นเทพนะ ไม่เล่เบื่อแน่ดังนะ ลันมาเป็นทางเลยนี่กันนี้ มีกล้องดีๆไปเนี่ยในรถ ได้ปะนี่นะถูกสาวร้อยนี่บาวานั่นนะ จริงไหม นี่นะ จ้า ได้เบคกันไหมนะช่วงรู้นัดไปโลกี
โอ้ยโอ้ย
นี่ตั้นไม้นะ เอาหนึ่งสองนี่สมัยก่อนจังหวะอึ๊บ ถึงอ่ะมือหนึ่งได้เลยถึงสโลสโลสโลถึงอ่ะอยากให้มันลงอ่ะลงแต่นิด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 ถึงเราบิดไปคือได้มัดคือผมทำมาเยอะแล้ว นี่ไม่สบายนะแรง นี่เคนอย่างเป็นในตำนานเลยนี่แต่แรงถึงเรื่องอยากหลอนนะ ความใจมันหลังเลยผมบูดได้มัด นี่บูดแบบยักษ์ใหญ่เลยนี่ ไหนเจะดูดูนู่นออกก่อนหนา เอาครอบใหญ่มือก็มาก โอเคเอาบ๊ายบาย